ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับ ผมตุ๊กตุ๊ก family ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านแลกเงินนะครับ มี FC ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้น้องอนงจำนวน สามพัน บาทครับ เราก็จะแลกเป็นเงินกีบไปมอบให้น้องวันนี้นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ
มาโหดนับ
สาม เออไอสามพันบาทนี้ได้เท่าไหร่ครับ
ล้านแปดแสนเก้าสิบหก
ล้านแปดแสนเก้าสิบหกนะครับเนาะเออนี่ครับ จะไปมอบให้น้องอนงนะครับผม เพราะว่าอัตราเท่าไหร่ครับตอนนี้ อัตราแลกเปลี่ยนพันละเท่าไหร่
หกแสนสามสิบสอง
หกแสนสามสิบสองหนักขึ้นนี่แล้วตัวนี้
อืม
โอเคครับผม สบายดีน้องอนง
สบายดี
ครับเมื่อนี้ก็ได้มาเยี่ยมน้องอนงอีกแล้วครับ มื้ออื่นว่าจะกลับไอ้ไทยแล้ว แต่ว่าไอ้พอดีมี FC ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นเมตตาน้องอนงมอบโอนเงินมา สามพัน บาทมามอบให้น้องอนงก็เลยได้รีบมาหาน้องอนงครับผมก็ยินดีกับน้องอนงนำเด้อครับที่มีผู้ใหญ่เพิ่นใจดีเพิ่นได้เห็นความขยันช่วยงานพ่อแม่แน่เห็นขุดมันเห็นเกี่ยวข้าวแต่สมัยพุ่นเพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้เป็นค่าใช้จ่ายค่าศึกษาเล่าเรียนอีก สามพัน บาทครับ แบ่งเบาภาระพ่อแม่ เดี๋ยวก็จะได้มอบให้น้องนะครับ ก็ขอ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เมตตาน้องอนง ก็จะมอบให้เป็นค่าใช้จ่ายค่าศึกษาเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นจำนวนเงินโอนมาฝากผมมา สามพัน บาท ผมก็นำไปแลกเป็นเงินกีบได้ประมาณได้เท่าไหร่ก็หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันกีบครับผม มอบให้น้องอนงนะครับผมอ้าวขอบคุณเลย FC นะคุณยายใจดี
ขอบใจ ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ FC ที่ อั่น ตนน้องอนงที่
เพิ่นก็บ่ได้มีข้อผูกมัดอีหยังเพิ่นก็ว่าแค่น้องอนงเป็นคนดีซอยพ่อแม่เพิ่นก็ดีใจแล้วเพิ่นว่าถ้ามีโอกาสเพิ่นก็จะซอยเหลือไปเรื่อยๆเพิ่นว่าครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
ขอบใจเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องอนงใช้ เป็น ค่า
อืมเป็นค้าเล่าเล่นนะก็ได้ก็ได้เป็น
ค่าร่ำเรียน ได้แบ่งเบาภาระแม่พร้อม ก็ขอบคุณเด้อ
สบายดี
สบายดี
นี่แม่น้องอนงค์ครับคือได้ฟาดเข่าจ้ะนี่
โอ้ยไปสี่เข้าแล้วห้องสี่เขามันโหแกบหลายไม่ได้ฟาดบัน้
โอ
แล้วถ้ามีฟาดใหม่โดย
โอ้เก็บหลาย นี่ครับเปิดเนี่ยข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนี่
ยาว มันมุนนี่ต่างหาก
โอ้มื้อ มื้อเนี่ยจะกินเลยเป็นคนกินข้าวเจ้าตัวเดียวกินข้าวสวยเด้คนไทยเอิ้นข้าวสวย อืมครับผมมื้อนี้มาพอดีมาเยี่ยมน้องอนงค์ก็จะมีไอ้หวานมาเฮ็ดหวานสาลีเด้อขออนุญาตเฮ็ดหวานสาลีเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
กินน้ำกันนี่ล่ะ
อ่า
อ่าๆๆโอ้ยผู้ใดนี่สาวค่ำตอนนี้สบายดีสาวค่ำโอ้สักมื้อนี้สาวค่ำมาไอ้ซอยอนงค์เฮ็ดสาลีครับ มามอบรางวัลให้เพิ่นแล้วก็พอดีเห็นอยู่ตลาดมีสาลีก็เลยซื้อสาลีมาต้มหวานกินน้ำครับ กินน้ำกันได้หลายคนต้มใส่หม้อตัวใดอนงค์หม้อตัวใดเฮาต้มนี่บ่
ก็ได้
โอ้มีหม้ออันเดียวบ่เจ้าโอ้ยเบิ่งเนี่ยครับเฮือนเพิ่นมีหม้อใบเดียวหม้อดำซ้ำหาพอได้ต้มกินเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหม้อหวานหม้อไอ้แนวกินก็เฮ็ดอันเดียวกันเบิดบ่อนงนี่
แม่น
ป๊าดครับเพิ่นใส่ของมีคุณค่าอีหลี เพิ่นบ่ได้ใส่ฟุ่มเฟือยเด้ครับนี่ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้ว เอาเอาต้มหวานกินซั่นมื้อนี้น้องค่ำก็มาซอยอนงเฮ็ดหวานนำมักกินหวานบ่อนงไอ้สะค่ำมื้อนี้เฮ็ดหวานสาลีแซ่บๆกินนำกันดีมื้อใดจะสอบ
วันจันทร์
อืมวันจันทร์เนาะมื้อนี้เลิกจักโมงมื้อนี้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมงเลิกไวตัวนี้เนาะอืมโอ้น้องๆซอยกันปาดนะครับแล้วไวอยู่ดอก กินกินแลงพอดีครับกำลังมืดๆกำลังเริ่มจะมืดแล้วฟ้าวเฮ็ดกินหวานตอนแลง
สลีลงหม้อ
ต้มแล้วลงหม้อเด้อครับบัดอืมเอาลูบๆลงมื้อนี้พาน้องอนงค์สาวผู้ไทยเพิ่นจะพาเฮ็ดไอ้ต้มสาลี่ต้มหวานสาลี่อืมโอ้ครับ เดือดแล้วเด้ครับ ของหวานเราโอ้ก็ปกติก็บักใหญ่เลย โอ้ เป็นไดอนงใกล้สุกแล้วบ่
แม่ใกล้สุกแล้ว
ใกล้สุกแล้วบัดนี้เฮาก็เหลือแต่ซิมเท่านั้นตัวบัดนี้ ได้แล้วบ่อนง
โอ้ยน้อยแต่
อืมอนงจะซิมมันได้ครับ อืม สาวคำบ่ซิมบ่สาวคำ สาวคำว่าจังไดก็แซ่บอะนะ เป็นไดอนงผ่านบ่
อืมใช่
โอ้ยกโป้แล้วได้ครับไปเฮาซั่น โอ้ครับ
โซนะ
เรียบร้อยสุกแล้วเด้บัดนี้ เฮ็ดบ่ยาก
แห้งยังมาน้ำมี
แสดงว่าไอ้หวานสาลี่นี่เฮ็ดบ่ยากเนาะได้กินง่ายกินไวเนาะหวานสาลี่นี่ อืม
ผู้เห็ดกระแสบเนาะ
อนง เฮ็ดแนวกินก็เก่งเฮ็ดของหวานก็เก่งเด้ครับนี่ วาสนาผู้ใดเนาะครับนี่ คือเก่งคักแต่อนง งามก็งาม เปิดพุ่นน่ะ คนละถ้วยเลยเด้อครับนี่ มาเด้อมากินไอ้ หวานสาลี่กับอนงเด้อครับ เอฟ ซี มาแล้วครับ โอ้ภาพจากมืดๆจักหน่อยเด้อนี่ครับ ไฟเพิ่นบ่แจ้ง เฮ็ดให้อนงหมองเลย คนงามๆบ่ ไฟบ่แจ้งครับผมเบิ่งแนวไฟเพิ่น เป็นไดอนง มาเด้อมาเด้อ เอาตัวใดของเจ้าใส่ ใส่ของเฮา อืม มาแม่ สาวคำ มื้อนี้ก็สาวคำก็มาซอยเฮ็ดคือเก่าครับกินนำกันหมู่ฮักกัน เฮ็ดนำกันกินนำกัน โอ้นี่น้องชายเพิ่นครับสุดหล่อ สายกินอย่างเดียวหมอนี่ บ่เว้าหยัง เป็นจังได๋อนง
อืมแซ่บ
ส่วน เอฟ ซี นะ
มากินนำกันเด้อมากินหวาน
เป็นจังไดน้องคำ
แซ่บ
โอ้เป็นแต่ยกโป้ครับ ส่วน เอฟ ซี นะ
มากินต้มหวานนำกันเด้อ
นะเพิ่นก็ติดตามไอ้อนงกับสาวคำเดี๋ยวมื้อหน้าจะไปถ่ายสาวคำเดียวๆให้อยู่ครับ เป็นไดน้องคำแซ่บบ่
แซ่บ
เป็นได อนง
แซ่บแซ่บ
เป็นไดสะโบแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
โอ้สะทอกเออขอโทษหลายๆมันละมาคู่กันละบ่มาผู้เดียวเฮาก็ลืมเนาะ เป็นไดปลูกผักได้ขายบ่มื้อนี้
บ่ มื้อนี้เขาบ่ได้ขาย
อืมบ่ได้เก็บเลยบ่มื้อนี้ อืมครับพู้นน่ะโอ้อนงก็ตั้งใจสดอีหลีเลยตัวนี้ แซ่บเด้เพิ่นเฮ็ด คนหยังมาเก่งคักแต่ เฮ็ดกับข้าวก็เป็นของหวานก็เป็น เอาสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นำนะครับผม มีอิหยังก็คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังเด้อครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย